สวัสดีเจ้า วันนี้จะตำแตงนะคะ พาทุกคนมาตำแตง สูตรเชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่จะต้องใส่น้ำปูนะคะ หอมหอมค่ะ นี่เพิ่งซื้อมาใหม่ ชาวบ้านเพิ่งเคี่ยวเสร็จเมื่อวาน สามสิบบาทนะคะ น้ำปูหอมหอม มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะตำให้กินนะคะ กราบขอประทานอภัยค่ะ เมื่อกี้ใส่พริกใส่กระเทียม ใส่น้ำปู แล้วก็น้ำตาลเรียบร้อยแล้ว ลืมกดบันทึกเทปนะคะ <laughs> กราบขออภัยค่ะ เติมน้ำปลาร้านะคะ ตามใจชอบหลังจากนั้นก็จะเป็นอื่นๆค่ะ อื่นๆ ตามใจชอบเช่นกันนะคะ ตามด้วยอื่นๆ อื่นๆแล้วแต่ละบ้านจะมีอะไรนะคะ มะเขือ มะเขือเทศ คลุกเคล้าเล็กน้อยค่ะ ถ้าใครชอบดำก็ใส่น้ำปูเยอะกว่านี้ได้นะคะ ตามใจชอบเนาะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ใส่มะนาวไปเลย ใส่เปลือกลงไปด้วยเพื่อให้มันหอมๆหลังจากนั้นก็ใส่ไปเลยค่ะ แตงกวาโห กลิ่นหอมลอยไปถึงบ้านใครบ้างคะเนี่ย ได้ที่แล้วแหละ เละเกินไปไม่อร่อย รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอามาเสิร์ฟค่ะใครสนใจไหม สนใจก็มาได้นะคะ มาค่ะ ชิมแป๊บหนึ่ง อืม แซ่บมากเลย อร่อยอร่อย